กราบสวัสดีทุกคนค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะรฐา Channel นะคะ วันนี้รฐา Channel จะพาไปชมความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของวัดต่างๆนะคะ ในจังหวัดนครพนมนะคะ วัดแรกนะคะก็ได้แก่วัด พระธาตุพนมนะคะ วรวิหารนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ของคนอีสานนะคะ ที่เขาเชื่อนะคะและนับถือนะคะ ตอนนี้ก็พามาดูเดิน อทอด ผ้าป่ากันนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวก็จะเวียนรอบโบสถ์นะคะสามรอบนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็มาทำบุญกันนะคะ แต่รฐาก็ไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่ารฐาเป็นมุสลิมนะคะ แต่ว่าก็จะมากับ พี่ๆน้องๆนะคะญาติๆนะคะ แล้วก็จะพาไปชมความงามนะคะของวัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัดพระธาตุพนมนะคะ วรวิหารนะคะ ซึ่งอยู่จังหวัด นครพนมนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นกฐินนะคะ เขียนชื่อลงปักไว้นะคะ เพื่อว่าฉันมาทำบุญแล้วนะคะ เท่าไหร่ก็ว่าไปนะคะ <laughs> ต่อไปนะคะก็จะเป็นพระธาตุท่าอุเทนนะคะ ก็มีความงดงามสวยมากนะคะ อยู่ทาง นครพนมเหมือนกันนะคะ เป็นอีกวัดหนึ่งนะคะ ที่มีความสวยสดงดงามนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ น่าไปสักการะบูชานะคะสำหรับคนที่เป็น นับถือศาสนาพุทธนะคะ ถ้ายังไงก็ไปชมได้นะคะ ค่ะ ก็สวยนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ แล้วก็ให้ดูตรงยอดนะคะ ถ่ายให้ดูเต็มๆนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวัด โดนสวรรค์นะคะ อันนี้ก็สวยอีกเช่นเคยนะคะ ถ้ายังไงก็ไปกราบไหว้สักการะกันได้เลยนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่มีพื้นเพอยู่ทางภาคอีสานนะคะ หรือตามต่างจังหวัดก็ได้นะคะ หรือว่าสถานต่างประเทศก็ได้นะคะ ท่านใดที่อยากจะมาเยี่ยมชมประเทศไทยนะคะ ก็สามารถไปสักการะบูชาได้เลยนะคะ ก็มีความงดงามอีกเช่นเคยนะคะ แต่ละวัดนะคะ อันนี้รฐาก็จะพามาชมบรรยากาศนะคะ ของแต่ละวัดนะคะ ทางภาคอีสานนะคะ จังหวัดนครพนมนะคะ อันนี้ก็สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดูยอดที่คะ สวยมากเลยค่ะ เป็นเจดีย์สาม องค์นะคะ ค่ะ ก็มีความสวยมากนะคะ อันนี้เป็นพระธาตุดอนสวรรค์นะคะ ก็สวยงามมากค่ะ ถ้าใครอยากไปไปได้นะคะ ต่อไปนะคะรฐาก็จะพาไปชมอีกนะคะ เป็นวัดมหา วัดมหาธาตุมหาชัยนะคะ อันนี้ก็จะมีความเป็นแบบไทยๆ เป็นวัดนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นพระธาตุนะคะ ก็สวยนะคะ ลองเข้าไปดูใกล้ๆกันนะคะ ก็ดูบริเวณนะคะ อันนี้เราก็จะเดินเข้าไป ในวัดกันนะคะ ค่ะก็มาถ่ายให้ชมบรรยากาศรอบนอกก่อนนะคะ ดูความสวยงามก่อนนะคะอันนี้นะคะก็สำหรับท่านใดที่ อยากจะมาทำบุญนะคะหรือจะมา หาสิริความสิริมงคลใส่ตัวเองนะคะก็สามารถมากราบไหว้สักการะบูชาได้เลยนะคะ ที่นี่ได้เลยนะคะ และก็ที่วัดพระธาตุที่รฐากล่าวมานะคะก็สามารถมาเที่ยวชมนะคะ ได้นะคะ อืมเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ ค่ะอันนี้นะคะก็สวยงามมากเลยค่ะก็จะถ่ายให้ดูนะคะความงดงามของแต่ละจังหวัดนะคะวันนี้เป็นพระธาตุนะคะด้านในนะคะสวยสดมากเลยนะคะ ก็รฐาก็อยากจะนำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของไทยเรานะคะมาให้รับชมกันนะคะถ้าใครมีโอกาสมีเวลาหรือสะดวกนะคะก็สามารถไปสักการะบูชาได้เลยนะคะวันนี้รฐาก็มาเอ่อพอสมควรแล้วนะคะก็จะขอฝากคลิปนี้ไว้นะคะและก็ขอจบ การคลิป ไว้เท่านี้ก่อนนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวโอกาสหน้ารฐาก็จะหาคลิป ดีๆนะคะมาให้ชมกันอีกนะคะแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นยังไม่บอกนะคะรอติดตามดูนะคะก็ขอขอบคุณนะคะทุกการรับชมนะคะและก็ขอให้ทุกท่านนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ